ครับก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ บ้านไร่เตี่ยแฟบ สวนกล้วยพอเพียง นะครับ ก็วันนี้มี สิ่งดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิก เอาไว้เลี้ยงหลังบ้านนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงหอยขม นะครับแบบบ้านๆนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้งบประมาณสิ้นเปลืองอะไรเลย นะครับก็หอยขมก็หาตามร่อง คลองสระ หลังบ้านหรือว่า ตามท้องไร่ท้องนานะครับหอยขมก็ ตอนนี้ท้องตลาดราคาค่อนข้างแพงนะครับตั้งแต่30 บาทยันถึง50 บาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับก็เดี๋ยว ให้ดูนะครับหอยขมของเราที่เลี้ยงไว้ตอนนี้อยู่ในเวลาระยะเวลาประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนก็ ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลยนะครับ ลูกก็ออกมาเยอะมากแล้วก็โตเร็วมากนะครับ การให้อาหารหอยขมเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ให้อะไรเลยครับ เอาแค่จอกแหนหรือแม้กระทั่งวัชพืชต่างๆที่มาปลูกไว้ให้เขาเกาะให้เขากินไปเรื่อยนะครับอย่างที่ผมให้ก็มีจอกมีแหนแล้วก็เอา ต้นบัวมาปลูกทิ้งไว้ในกลางอ่างนะครับ อ่างวงบ่อก็ประมาณ80 เซนนะครับ หาซื้อได้ตาม พวกวัสดุก่อสร้างนะครับก็เอามาแล้วก็เอาดินใส่ให้เขาหน่อยนึงเอาหินนะครับใส่ให้เขาหน่อยนึงแล้วก็เอาท่อนไม้ให้เขาเกาะให้เขา คืบคลานกินตามตะไคร่ต่างๆนะครับ แล้วก็ ให้เขาอยู่ตามสภาพเหมือน ท้องไร่ท้องนานะครับแบบ ธรรมชาติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลง จากธรรมชาติมากมากสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจาก เอามาไว้หลังบ้านนะครับแล้วก็ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับไซส์ความโตของหอยที่เลี้ยงไว้ตอนนี้3 เดือนนะครับแล้วออกลูกนะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วก็เอาไว้เผื่อเป็น แนวความคิด เพราะว่าช่วงยุคนี้นะครับต้อง อย่างที่ทราบกันนะครับเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไว้หลังบ้านได้กินได้รับประทานเอาไว้ ทำเป็นอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูไซส์ขนาดของ วงบ่อผมนะครับตอนนี้เลี้ยงไว้ประมาณ3 เดือนอย่างที่บอกนะครับขนาดความโตของหอยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับเอามาให้เพื่อนๆดูสัก1ตัวนะครับไซส์ความโตนะครับก็เอาสักตัวนี้นะเอาตัวนี้นะสัก1ตัวนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดู เอามาให้เพื่อนได้ดูกันครับ เอามาวางไว้นะครับ เปรียบเทียบนะครับ นิ้วโป้งของผมนะฮะนิ้วโป้ ความโตนะครับ ไซส์ความโตใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีกครับนะโตเร็วมาก โดยที่ผมแทบจะไม่ได้ให้อาหารเขาเลย ให้เขากิน วัชพืชที่เอามาให้ เดี๋ยวดู ลูกนะครับ ที่เติบโตมาไล่ออกมา3 เดือนนะออกมาเร็วมาก เดี๋ยวให้ดูนะลูกก็ติดอยู่กับแม่เลย อยู่ใกล้กันนะครับแม่ นะครับ นี่รู้สึกว่าอันนี้รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ ดูเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นะครับ ไซส์แม่กับไซส์ลูกนะครับ ออกมาเต็มไปหมดเลยฮะ จะเห็นนะฮะด้านข้างเนี้ยนะครับ นะครับ วงบ่อของเราก็ง่ายๆครับ ดูนะวัชพืชนะครับ บางท่านบอกว่าเปิดออกซิเจนนะครับ เราก็ แรกๆเราใส่ให้นะครับออกซิเจนแต่เพื่อปรับสภาพน้ำหน่อยหนึ่งนะครับพออยู่ในวงบ่อด้วยความเป็นกรดด่างของวงบ่อด้วยนะครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติดูฮะเขาก็คืบคลานกินใบ อันนี้ผมเอาต้นใบบัวบกมาใส่ให้เขานะครับ ใบบัวบก นะครับ เป็นแหนมีจอกนะครับ นะฮะเขาก็นะครับหากินตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ นะครับโดยที่เราไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าแค่ขยับเขามาอยู่ในวงบ่อเท่านั้นเอง นะครับข้างล่างก็จะเป็นดินนะครับ แล้วก็มีก้อนกรวดให้เขาได้คืบคลานนะครับ อ้างอิงถึงธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เราเอามาลงในนี้ประมาณ รู้สึกจะประมาณ3 กิโลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ3 กิโล แล้วก็3 กิโลเนี้ยตอนนี้ระยะเวลาประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ เขาก็โตและพัฒนาตัวเองนะครับ มีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลย ลูกรู้สึกว่าถ้าผมไม่ผิดพลาดนะ ผมมานั่งนับ ความโตประมาณ3 รุ่นแล้ว ตอนนี้เขาออกกันนะครับ ออก3 รุ่นแล้วนะครับ ก็ เป็นการ เลี้ยงนะครับ หอยขมในวงบ่อเอาไว้หลังบ้านนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นอาหารนะครับ จะเป็นแกงหรือจะเป็น ไป ทำอะไรต่างๆนะครับ ก็ เป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะครับ จะเห็นว่า ในวงบ่อก็ น้ำก็ใสนะครับ น้ำใสอยู่นะฮะ นานๆทีผมจะเปิดออกซิเจนให้เขาสักครั้งหนึ่ง อย่างเช่นวันที่อากาศหนาวๆเช้าอากาศหนาวๆถ้าเช้า ช่วงวันไหนที่มีอากาศหนาวเขาจะลงไปข้างล่างหมดเลยครับลงไปข้างล่าง มุดเข้าไปในดินนะครับ แต่ไม่คืบคลานอยู่ในตามขอบบ่อหรือวงบ่อฮะ เขาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ นะฮะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเลี้ยงก็ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าไปหาวงบ่อตามวัสดุก่อสร้างนะครับซื้อวงบ่อมาผมซื้อมาไซส์เนี้ยอยู่ที่ประมาณ รู้สึกว่า280แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ280 200กว่าบาทถึง300กว่าบาทนี่แหละฮะไม่เกินกว่านี้นะครับ แล้วก็เอาดินนะครับ เอาดินจาก ร่องสวนหรือคลองต่างๆนะครับมาใส่ให้เขานิดนึง ใส่ให้เขาได้เข้าไปแอบเข้าไปหลบ ความหนาวหรือหลบร้อนนะครับ แล้วก็เอาวัชพืชมาลงให้เขาน้ำนะครับ ต้องระวังครับถ้าเป็นน้ำบ่อ ก็จะมีพวกคลอรีนต่างๆนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับปรับสภาพน้ำก่อนนะครับตอนที่ก่อนที่จะใส่น้ำเข้าไปตอนซื้อวงบ่อใหม่ๆพยายาม ล้างวงบ่อให้สะอาดนะครับเพราะว่าวงบ่อจะมีความเป็นกรดเป็นด่างต่างๆของปูนนั่นนะครับ ที่ผมใช้ก็เป็นพวก ต้นกล้วยนะสับ พอสมควรเลยฮะให้เป็น ละเอียดท่อนเล็กๆนะฮะแล้วก็ใส่น้ำหมักไว้ ประมาณสัก7 วันนะครับ ความ ยางกล้วยของต้นกล้วยนะครับก็จะมา กัด ชะล้างนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เอาน้ำ ออกนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ใส่น้ำดีเข้าไปนะครับ ไม่ใช่น้ำคลอรีนต้องระวังนิดนึงครับที่สังเกตว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านพยายามเลี้ยงแต่ก็มีตัวตายบ้างนะครับเคล็ดลับก็คือ พยายามอย่าใส่น้ำคลอรีนนะครับก็ใส่น้ำฝนหรือน้ำบ่อน้ำสระอะไรของเราที่เอาไว้ใช้ดื่มกินได้นะครับนะครับก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับฝากไว้สำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะเลี้ยง หอยขมนะครับ ตอนนี้ ผมอยากจะลองอีกหนึ่งอย่างก็คือเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยก็เป็นกุ้งธรรมชาตินะครับที่เอาไว้ใช้รับประทานทำเป็นอาหารได้นะครับก็อยากสนใจอยู่นะครับตอนนี้เบื้องต้นก็ลองทำการทดลองเลี้ยงหอยขมก่อนแต่ก็ประสบความสำเร็จครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะครับ สามารถ ทิ้งข้อความสอบถามได้นะครับ ก็พยายามตอบเพื่อนให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็พยายาม ข้างบ้านก็สอบถามอยู่ว่าโตหรือยังอยากเอาไปลองรับประทานบ้างนะครับข้อดีของเขาก็คือ จะสะอาดนะครับเพราะเราดูแลนะครับ ไม่สกปรกจนเกินไปนะครับ เพราะว่า เราเลี้ยงเราดูแลเขานะครับ อยู่กับวัชพืชที่สะอาดสะอาดน้ำสะอาดนะครับ การกิน อาหารของเขาก็จะสะอาดไปด้วยนะครับนะเพื่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนท่านใดสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงอยากจะ พัฒนาต่อยอดนะครับ ยินดีให้ความให้ แชร์ความรู้มากกว่านะครับ ก็ยินดีครับ นะฮะ บ้านไร่เตี่ยแฟบสวนกล้วยพอเพียงก็ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับ